รู้ไหมตอนนี้น้องมี เอฟ ซี นะมีอยู่ยูเป็น เอฟ ซี หนึ่งคน มีป้านกเป็น เอฟ ซี หนึ่งคน
ป้านกขาฮัลโหลได้ไหม
ฮัลโหล
ฉันอยู่นี่
ทำอะไรอยู่
ฉันอยู่ที่ขับรถนี้
บีบีของเธอน่ารักไหม
น่ารักมาก
เธอรักบีบีของเธอไหม
ถ้าทำแบบนี้ก็ช่วยนะก็เป็นก็เป็นฮัลโหลเหมือนกันฮัลโหลเธอ
เธอรักบีบีของเธอไหม
ใช่ฉันรักอ่ะฉันบอกว่าฉันรักถึงก้อนฮัลโหลได้ไหม
อืม
เธอเอาลูกโป่งมาให้ฉันหน่อยสิ
เอาอันไหนอ่ะ
ลูกโป่งเธอไม่มีกับฉันในโทรศัพท์เลย
อ๋อคือจะเอาอันนี้เหรอ เอาอันนี้เหรอคะ
โอ้ลูกโป่งนี้ไม่ได้
เอาค่ะอันนี้ได้
อ๋อเดี๋ยวให้ไปล้างนะ
ได้เลยวางแค่นี้ก่อนนะ
ต้อง
อืม
วางแบบนี้คือ
น้ำหนักน้องเท่าไหร่นะคะพี่
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปดค่ะ
นะ
มันก็ บวกลบจากที่คาดไว้ประมาณสาม
สองขีดสองขีด
อืม
สร้างที่จาน้ำ
อื
อืม
มละมุนจริงๆเลยเนี่ยคุณ
ที่ฟ้ามีสีที่ดีเข้ามาอยู่แล้ว
ไหนทำให้พี่ดูว่าเวลาจับเบบีต้องจับยังไงคะ
อื
อื
ม
ม
อ๋อ ตามเซลไหม
อืม
อยากเป็นเซลล์เหรอ
เราเป็นเซลล์เนี่ย เราเป็นเซลล์เปล่า ที่เหมือนกัน
สวัสดีหนึ่งหมื่นห้าพันคนค่ะ
โอ้
พี่บีไปไล่จากฝั่งนู้นใช่ไหม
คนดูหมื่นห้า
อ่านคอมเมนต์ได้
ขอโทษนะคะคุณย่า
ได้
ฮึบ
เอา
จุงไอคิว ที่ถอดได้ ถอดเลย
ถอดอะไรคะ ถอดแมสเหรอคะ
หนึ่งหนึ่ง
ว่าอะไรนะ
ให้ถอดแมส
ฮ่าฮ่าฮ่าดิงดิง
คอมเมนต์คอมเมนต์
ดิงดิง
ยูน่ารัก
บีบีต้องชอบเสียงเพลงของยูแน่เลย
ดิง ดิง ดิงลาลีลา
แก้มเป็นกระติกเลย
โพชีมาที ดี
พี่ยุเหอน้องมากค่ะ
อ่า ปึ๊บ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 
ให้กำลังใจแบบนี้นะคะ
ชายาเยชาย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 า
ยูจินสามขวบค่ะน้องชื่อจาย่าค่ะ
ยา ปูเล็กก็อัมอัมอัมเบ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 
น้องเอ่อสองโลเจ็ดค่ะ
ตู ตุ จาโถกับปุยชินชินา
แม่เจนเจ็บแผลไหมคะ ไม่เจ็บแต่เพลียค่ะ
มาปน
ป้านกอยู่กี่วันคะ
มาอัมบาบุ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ตุ
ดีนะ
ตุ
อยู่ยาวๆเลยค่ะ
ตุชา
จนกว่าเบบีจะเข้าโรงเรียน
ปุ ก็ปุยาชินาโอ้ยตี
พ่อไปหาข้าวกินค่ะ น้องชื่อจาย่าค่ะ
มามามา ตุงตุงจากฝนอบจวนที่นาเดียว
สวัสดีหนึ่งสองหมื่นคนนะคะ
ตุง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 ของวุลาเหรอ
กี่คนนะ
สองหมื่น
โอ้
สายตรงว่า
ป้านกสวยมาก
ดู ดูเบบีสิลูกว่าเบบีร้องไห้หรือเปล่า ทำหน้ายังไง
ไม่ค่ะ
อ๋อเบบีทำหน้าอย่างนั้นเหรอ หลับยังไงเบบีหลับยังไง อ๋อโอเค
ยูจินรักน้องมากใช่ค่ะ ป้านกทานข้าวยังคะ
ยังเลยค่ะ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะเหอหลาน
ที่
นั่งเฝ้าหลานกัน
เล็บเจเจสวยมาก
อยู่เมปาค่ะ
ชาย
แม่นอนเยอะๆนะคะ
เย ชายยา
ยูไม่ไปไหนแล้วค่ะวันนี้ยูเฝ้าน้อง
อืมน้อง กินไม่ให้เราตากันนะ
ระวังโดนแผลแม่เจนนะคะ
อ่า เดี๋ยวเต็ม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 
นาลี่เดี๋ยวตามมาค่ะ นาลี่ติดงาน
อยู่โรงพยาบาลค่ะ
อ่ะ ตึ๊ดตึ๊ด
น้องไม่งอแงเล
ตึ๊
สอง
ย
ดตึ๊ด
สองใช่ค่ะสองสองศูนย์หนึ่งค่ะ
แต่ว่า ทางเท่านะ
สองสองศูนย์หนึ่งค่ะ ใช่ค่ะพี่ ได้ค่ะ
ปู่กับย่าไปทานข้าวค่ะ
ได้ ค่ะเจอกันค่ะ
น้องจาย่าเหมือนพี่ยูจินมาก
เที่ยวไม่ได้นะดึก ว่า ตก
แม่เจนทานข้าวยังคะ คุณหมองดให้งดอยู่ค่ะ
เพราะว่าเราไปเที่ยวไม่ได้เพราะเรามาแต่นอน
น้องจำม่ำใช่ค่ะ น้องกินเก่งมาก
ถ้าว่าฟังเพลงแล้วก็
แล้วยูจินไปนั่งเฝ้าน้องได้เป็นวันๆนะ
เอาไว้นะ
เออไม่ไปไหนเลย
เก่งมาก
เบอร์ห้องอะไรคะล่าสุด
สองสองสอง
สองสองศูนย์หนึ่งค่ะ น้ำหนักสองเจ็ดแปดศูนย์ค่ะ
เออ
อืมบอกให้แม่
เกิดวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองกรกฎาคมค่ะ
วันนี้มีสอง
สูงสี่สิบเจ็ดเซน
ใช่ค่ะ
สองสี่เจ็ด
สองสองเจ็ดแปด
ตรงอย่างทะเล
มีสองแน่นอนสองหมดเลยอ่ะยี่สิบสองสองเจ็ดแปดสองสองศูนย์หนึ่ง
แต่นกต้องเอาสักคนแล้ว
เดี๋ย
แล้วใครจะเลี้ยงหลานล่ะ
ว
เลี้ยงหลานก่อนค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องเลี้ยงหลานหรอกเรา
คลอดตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เก้าจุดศูนย์เก้า
เก้าจุดศูนย์เก้าเออใช่ศูนย์เก้าจุดศูนย์เก้าด้วยค่ะคลอด
ไม่อยากหัวเราสิ เฮ้ยทำไมเธอไม่คุยกับฉันล่ะ
โอเคคุยอยู่
นอนอสองเจ็ดแปดศูนย์
แล้วเธอกินข้าวหรือยังคะ
ฉันก็จะคุยกับเธออยู่อ่ะฮัลโหลเธอ
แล้วเธอมีขนมให้ฉันกินบ้างไหม
แต่ฉันรอพูดรอรอเธอพูดก่อนนะ
ฮัลโหลเธอ
ต้องรอนานๆนะ
อ๋อโอเคฮัลโหลเธอได้ยินเสียงฉันไหม
ก็หาทางอยู่แล้ว
ครั้งที่แล้วได้เต็มเต็ม
อืม
ครั้งที่แล้วหนึ่งเก้าหกได้เต็มเต็ม
ให้อยู่แม่ฉันอยากกินพิซซ่า
แม่ฉันหรือว่าฉันที่อยากกินพิซซ่าแม่ฉันหรือว่าเธอ
ทุกคนพักดูการแสดงแป๊บหนึ่งค่ะ
แม่ฉัน
อ๋อ
แม่ฉันแต่ว่า
ฉันอยากกินด้วยใช่ไหม
ไม่ได้เธอก็โทรหาฉัน
ก็นี่ไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้ากดก่อน
เธอ
เจ็บแผลไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ แต่ว่าเพลียค่ะ เพราะยังไม่ได้ทานอะไรเลย
หนูอยู่มาเที่ยวอยู่นะ
แนนโนจัดไปพันคูณพันงงมาก
ไม่ไม่ไม่จะสับ
กี่คนนะบิ๊ก
สองหมื่นสองค่ะ
ก็เสียงเสียงตื้อนะ
เดี๋ยวรอให้ตื่นก่อนป้าค่อยไลฟ์
ให้ดูน้องด้วยนะ
ฮัลโหลเธอ
ว่ายังไงเธอ
น้องไม่ถึงสามโลหรือคะท้องพี่เจนใหญ่มาก
ฉันได้ยินเสียงเธอกดหมายเลขอ่ะ
ถึง
ไม่ถึงค่ะ
เธอกดหมายเลขไม่ดีเลยนะ
อ่ะงั้นฉันวางแล้วนะ
ฉันอยากกินพิซซ่า
เธออยากกินกี่กี่ชิ้นคะ
อืมถ้าคิดน่ะ
เอาแล้วเธอซื้อให้คนอื่นด้วยไหมคะ
น้ำหนักสองโลเจ็ดค่ะสวัสดีค่ะพี่
ไม่อะคนอื่นไม่ได้กิน
ได้เดี๋ยวไปซื้อให้นะคะ
เพลง ไปยิวไปทานข้าวค่ะ
ได้
งั้นแค่นี้ก่อนนะไปซื้อพิซซ่าก่อนนะ
ยุคุยกับเพื่อนค่ะ เพื่อนคือคนนี้ค่ะ
โอเคไหมโอเคไหม
โอเค
งั้นแค่นี้นะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
ได
ขอบ้คุณค่ะ
ตืด
เลขห้องสองสองศูนย์หนึ่งจ้า
พิซซ่ามาแล้วเหรอคะ
ป้าแนนอยู่กับน้องลิลลี่จ้า
ยังไม่ซื้อค่ะ
แม่เกดกำลังมาค่ะ
ซื้อเลย
รถติดนิดหน่อย
หิวเหรอ
น้องเกิด ศูนย์เก้าจุดศูนย์เก้า ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
แม่เจนหลับอยู่ค่ะเพลียค่ะ
โอ้ย
ผมเข้าตาเธอแล้ว
เธอมากดหมายเลขอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้กดจ้ะมือวางอยู่แบบนี้จ้ะ
โอเค
น้องแข็งแรงทุกอย่างค่ะ
แข็งแรงมาก
เนี่ยน้องไม่แข็งแรงหรอกน้องล้มเลย
กินเก่งด้วย อืม
แคลกเคลแพร่แพร่แพร่
น้องกินแล้วค่ะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่เกดน่ารักมากขอบคุณค่ะ
เอ็ดสอง
น้องไม่งอแงเลย
นั่นคือ
น้องร้องไปแอดเดียวแล้วน้องก็เงียบยาวเลยค่ะ
เปิดเปิดอ๋ออันนี้ไหม ไหม ไม่เอาหรอกไม่เอาจ้ะ
ไม่เอาค่ะ
แรกเกิดน้องสองโลเจ็ดค่ะ
ว่ามันเจ็บไข่ขาดนี้อ่ะ
ขามันเข้ามาในรูค่ะ ออกไปก่อน
แพ้
ปิดกระป๋องตกออก
แพ้แพ้ เดี๋ยวฉันไปรับเธอนะ เธอแหละเดี๋ยวฉันไปรับเธอนะ ให้โยเธอ ได้ยินฉันเหรอ
ได้ยินแล้วเธอว่ายังไงคะ
เธอมาที่บ้านฉันก็ได้ไปส่งได้ได้
กี่โมงคะ
เจ็ดโมง
แล้วเธอจะรอฉันไหม
สวัสดีค่ะ บอทเจนนี่
ฉันไม่รอหรอกฉันไปนอนแล้ว
อ่ะ
เธอก็เธอก็ขึ้นไปสิ
จาย่าน่ารัก ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยอยากฉันไม่ได้ยินเธอเลย
ป้านกไม่ต้องเอาลูกแล้วนะ
มันดัง
เลี้ยงหลาน
เธอฉันฉันอยากมีอีกอ่ะ
เธอก็โทรหาฉันใหม่
ผู้หญิงค่ะ
เธอเธอก็แบบจะทำงานกับแม่
ยินดีกับครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องหน้าเหมือนยูจินเลย โรงพยาบาลเมดปาร์คค่ะ
ลงแบบนี้ใช่ไหม
มันจะร่วงนะลูก
จะว่า
ใช่ค่ะ
น้องชื่อจาย่าค่ะ น่ารักน่าชังทั้งสองคนเลย
อืม
คิดถึงตอนจาย่าโตเท่ายูหืม น่าจะบันเทิงค่ะ
อืม
พี่ยูไปกินข้าวค่ะ น้องเป็นผู้หญิงใช่ค่ะ ขอให้น้องไม่ดื้อนะคะ
น้องก็ไม่ดื้อหรอกนะพี่
ค่ะ
พี่ก็อย่าบอกพี่น้องไม่ดื้อสิ
น้องไม่ดื้อค่ะ
น้องไม่ดื้อค่ะทุกคน น้องเลี้ยงง่าย น้องเป็นเด็กดีค่ะ
ก็อย่าบอกคำหมายไม่ดี
อ๋อ น้องเป็นเด็กดีค่ะ ได้ไหมคะ
น้องหมาก็ไม่ดีเลย พี่พูดอ่ะ
แล้วพี่บีบอกว่าน้องเป็นเด็กดีได้ไหมคะ
หมายไม่ดี
ความหมายไม่ดีเหรอคะ
หมาก็ไม่ดีหล่น
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องรัก ให้ได้ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะไป
คุณแม่เพลียค่ะ ไม่ไหวแล้ว
แล้วไปเนี่ย
น้ำหนักสองโลเจ็ดค่ะ
คนดูเยอะไหมป้าบี
ล่าสุดเตียงนอนเลขอะไรคะอืม
เลือกหนึ่งกาวหมายรักตัว
นั่น
เออเนาะ
ไม่ได้นะทุกคนเขาไม่ให้พูดเลขแล้ว
ทำไมไม่เปิดตาสิ
เออ
ชิมชิม
โดน หายไวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้อง
ชายาน่ารักอยู่ๆน่ารัก
โทรศัพท์อยู่ไหน เอาว่าดูโทรศัพท์ของป้าหนูไหม วิ่งออกมาโทรศัพท์ของยู
ยุโทรหาใครคะ
โทรหาป้าหนู
ป้าน้องไม่มีโทรศัพท์
นั่นไง
อ๋อโอเค
ฉันมีโทรศัพท์ใหญ่แบบนี้ไหมว่าใหญ่มาก
ไม่มีเลยฉันมีอันเล็ก
อยู่เฝ้าน้องไม่ห่างเลยใช่ค่ะ
แต่ว่าฉัน ใหญ่มาก
โอเค เดี๋ยวลองโทรมาสิว่าติดไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ติดค่ะ
ติดเหมือนกันค่ะ
ยูรักน้องกลับบ้านตอนไหนน่าจะอีกสองสามวันเลยค่ะ
นี่ต้อง
คลอดกี่โมงคะเก้าโมงเช้ากะ
มีเรียนเลย ถ้าถูกถ้าไม่นี้ถูกถ้าไม่แต่ถูกไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
รอดูของป้านกนะ
วันชุ่มไม่ชุ่มชุ่มไม่ชุ่มชุ่มไม่ชุ่ม
คนดูเยอะไหม
สองหมื่นแปดค่ะ เอ้ยสองหมื่นแปดร้อย
ใช่
แค่บอกว่าเดี๋ยวมามาเรื่อยๆเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
อืม
บอกติดตามมันด้วย
ทุกคนกดติดตามไว้นะ เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่
ให้มันมีฟื้นก่อนไม่ไหวแล้วมันมีฟื้น
นี่จาย่าหลับอยู่
บ๊ายบายพี่ๆเราอยู่
บ๊ายบายค่ะ มามีพักผ่อน
ไม่ต้องไว้ได้หรอกคุยอีก
เอาคุยอีก
โอเคโอเค
อยู่ให้คุยกับพี่อีก
ว้าว
ทุกคนคงดีใจมากเลยใช่ค่ะ ทุกคนไม่นอนกันเลยไม่กินข้าวกันด้วย
ไม่ขี้ไม่เยี่ยวนะ
<laughs> ไม่ทำอะไรแล้วค่ะ
ก็เกิดเตียตาตาตาตัวละตีตี
ดูป้านกกัน
ร้องเพลงให้จาย่าฟังหน่อยค่ะ
ตี
เพลงพี่ฮิปโปไหม ฮิปโป
ใครเม้นปั่นไม่ต้องไปสนใจค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
โป โป ให้เปลให้มือ ให้เปล
ป้าแนนเดี๋ยวมาค่ะ
ให้มือ
เกือบ
สูงเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าเซนค่ะ
เปลให้มือให้
สี่สิบเจ็ด
ให้มือ
อ๋อสี่สิบเจ็ดค่ะ ขอโทษ
สู้ลี่เลย
ให้มือ
สูงเท่าลิลลี่
เจ็ดสิบห้าส่งให้ยูจินแล้ว
ขอบ
จริงเก้าสิบ
ให้โยเธออยากพี่หนาเธอคนเดียว
พี่เจนไปไหนคะ พักผ่อนค่ะ
ไปหาใคร
ใช่
ขายได้นะ
นี่ค่ะ
ป้าบีขายขายส้มตีนไปเลย
ค่ะ
เอ็นดูมาก
ถามดูว่า ใครจะรับขวัญจาย่าบ้าง
ใครอยากรับขวัญน้องมั้งคะ
ไม่
บอลกูเพิ่งหลับไปเลยบอลตั้งวัน
ไม่ใช่ไม่ใช่รับของน้องเอาค่ะ
อยู่ๆดูน้องยิ้ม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 
นี่
เขารู้นะว่าเขาชื่อจาย่า
เห็นไหมพอบอกว่ารับขวัญยิ้มเลย
แอบแบบแอบแอบ้
อันนี
เอากันนั้นแค่เหรอจ้า
เออรับขวัญสักหน่อยเอา
มามา
นิดๆสักพันบ้านเอา
มาหกสิบซอง
ตีตีตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันแล้วก็
อ๋อ
ขวดนะ ก็ขวดนะตัว
เอา แล้วเจ็บแผล
แล้วอ้อมแบนลมแจ็คเลย
ขวดนะ
เสียใจอะ ช่วยรักษาฉันด้วยทายา
คุณหมอถามว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
แพนิคดีขึ้นไหมครับ
ผมยัง ได้ไปหาป่วย
อันเดิมมันคืออันเดิม
น่ารักจังแก้มยุ้ยเลย อืม ฝั่งนี้นวดหน้า ขอดูน้องจาย่าหน่อยค่ะ
ตาสวยขึ้นแต่ตาเจ็บขึ้น
ใครบอก
ก็สวยไง สวยขึ้นนะ ถ้านาให้ พี่หมอนเลย
ยูไปโรงเรียนวันที่ยี่สิบค่ะ ไปประชุมก่อนแล้วก็ไปเจอเพื่อน ไปทำความรู้จักกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดไปเข้าเรียนค่ะ คุณยายกำลังมาค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณยาย
อ๋อ แม่เท่าเหรอคะ
ใช่
อ๋อ โอเคค่ะ ยูจินเฝ้าจาย่าไม่ห่างเลย ใช่ค่ะ ตั้งแต่น้องมานี่น้องมานานแล้ว แต่ว่าพี่ยูไม่ไปไหนเลย น่ารักมากใครเฝ้าคะวันนี้
อยู่นายก็ทำงานอยู่ก็ขวนหน้าอยู่
พี่ยูป้านก อ๋อ ขวนหน้าอยู่ค่ะ
พี่ก็อยากบอกอยู่อยู่สิ
อ๋อ โอเคค่ะ
นวดหน้าเหรอลูกทำเบาๆนะคะลองดู
พี่ยูขวนหน้านะ
อืม
<laughs> พี่เจนนี่นี่ค่ะ คุณแม่เพียนะคะ คุณแม่ลูกสอง
แป๊บนึง
ได้
อยู่ยูนอนไหน นูห้องอยู่ยูค่ะ คืนนี้ใครเฝ้าคะ
หน้ามาเดือดแล้วเว้ย
พี่ก็เฝ้าค่ะ
เอ่อ ป๊าป๊า ป้านก คุณปู่ คุณย่า อยู่ยูค่ะ
ไปโรงเรียน
เปิดเทอมแล้วเหรอคะ
ใช่ เติมแล้ว
รอดูคลิปนะคะ
ที่ปากทำ
น้องหนักสองโลเจ็ดค่ะ
บอกพระจันทร์จะมาประหวานทุกทุกที่เป็น
เกือบสองโลแปดสองจุด
ใช
ที่มาห่ลอก
แปดเกือบสองโลแปด
เกือบสองแปดนะคะ
แล้ว แต่แต่มันห่างไป
อยากเห็นหน้าน้องชัดๆนะ
ทำเลย ทำเลยที่
เอามา
ทุกคนดูนะ
ระวังโทรศัพท์หล่นใส่
อืม
ก็ไปแพ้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  ศีรษะ แตกหมดเลย แต่พี่พี่ไหนไหน ไหนนิดนึง
ดูคางเบบี
เฮ้
เหมือนคางคนนี้เลย
แม่เดี๋ยวถ่ายให้ดู
เดี๋ยวพี่ยูไลท์ให้นะคะ
เดี๋ยว
อืมพี่วิไลเอง
ถ้าโบ๊บแต่ใครทำมาเมือง
พี่พี่ลายตาแล้วมั้งลูกป้าว่า
แม่ นก โทรอันนี้บ้างเร็ว
พี่เป็นสีดำไปแล้ว
ฮะ เพื่อนผีสี เพื่อนเพื่อน นั่งอยู่อยู่อยาก อยากอยากอยากให้ยายอยู่อยู่อยากมีขาไปเรียน
คนดูสองหมื่นสองแล้ว
เฮ้ย
อุ๊ยระวัง
ถ้าพา
อย่าเห็นเด็กเยอะเกินไปนะ
อยู่อยู่อยากอุ้มอยู่อยู่อยากอุ้มน้องอ่ะ
อืม